โอเคครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับที่คุณครูพูดอย่างนี้ทุกคลิปเพราะว่าคุณครูต้องไปตัดต่อนะครับ แบ่งเป็นคลิปละหนึ่งหน้านะครับลงใน YouTube นะครับนะ จะได้สะดวกแก่ท่านผู้ชมนะครับในการเข้ามาหาดูในแต่ละหน้านะครับเปิดหนังสือเล่มสีชมพูนี้เลยนะครับนะ เล่มที่3ก็เปิดไปหน้าที่17ก็มาเรียนกันเลย Fill นะครับเติม in เติมลงไปข้างใน the blank ช่องว่างเพราะฉะนั้นมีช่องว่างให้เติมนะครับเราก็จงเติมคำลงในช่องว่างแปลอย่างนั้นนะครับ ตัวอย่างเขาทำมาให้ว่า she ก็คือผู้หญิงคนนี้นะครับ doesn't like ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ she นะครับก็แปลว่าหล่อนก็ได้นะครับนะหล่อนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ อย่าลืมตรงนี้นะครับนะที่คุณครูสอนในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือ like เป็นคำกริยานะครับมีคำกริยาอยู่เมื่อจะทำเป็นประโยคปฏิเสธหรือประโยคคำถามให้เอา verb to do มาช่วยแล้ว verb to do นี้ก็ไม่ต้องแปลนะครับนะ ก็เลยแปลว่าหล่อนไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่เขาเขียนมาให้แล้วพอเรามาทำเองใช่ไหมครับข้อที่2ผู้ชายนะครับก็คือ he และเราดูหน้าตาแล้วนะครับอย่างนี้คือไม่ชอบนะครับนะเพราะไม่ได้ยิ้ม <laughs> เพราะฉะนั้น he นะครับ verb to do ก็ต้องคู่กับ does นะครับแล้วเป็นคำปฏิเสธก็ต้องเป็น doesn't doesn't like science นะครับนี่คือวิชาวิทยาศาสตร์นะ ก็แปลว่าเขาหรือว่าเขาผู้ชายไม่ชอบวิชาวิทยาศาสตร์ เข้าใจนะครับลูกนะ พอมาดูตรงนี้นะครับสองคนยิ้มแฉ่งเลยนะครับก็คือชอบนะครับนะก็แทนค่าด้วย they they like นะครับพวกเขาชอบ English วิชาภาษาอังกฤษนะครับ พวกเขาชอบวิชาภาษาอังกฤษ มาดูข้อ4ต่อครับข้อ4เดี๋ยวมีหลักไวยากรณ์ด้วยมีหลักไวยากรณ์เดี๋ยวคุณครูขอเน้นหลักไวยากรณ์ตรงนี้อีกนิดนะครับเดี๋ยวเผื่อนักเรียน จะได้เข้าใจดียิ่งขึ้นหลักไวยากรณ์นะครับประธาน I V U they นะครับนะ I เนี่ยเป็นเอกพจน์นะครับ แต่เป็นเอกพจน์บุรุษที่1มารวมกับในกลุ่มของที่เป็นพหูพจน์นะครับ V U they เนี่ยเป็นพหูพจน์ใช้กับ verb to do นั้นก็คือใช้คำว่า do แต่ถ้า he she it นะครับเป็นเอกพจน์แต่เอกพจน์บุรุษที่3นะครับใช้คู่กับ does นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็จะได้ทำเข้าใจใช่ไหมครับนี่นะครับ he นักเรียนจะใช้เป็น he do อย่างนี้ he do not ไม่ได้นะครับนะ นักเรียนจะเขียนว่า he do not หรือว่า he don't นี้ไม่ได้นะครับ do not นะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้เต็มประโยคดีกว่า he do not Like science หรือ he don't like science นะครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ เพราะว่าหลักไวยากรณ์คุณครูให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับ he ไม่ได้คู่กับ do นะครับ he คู่กับ does เพราะฉะนั้น he don't ผิดนะครับนะ he do not ผิดนะครับนะยกตัวอย่างให้เห็นเพราะฉะนั้น he ต้องคู่กับ does นะครับ แต่เป็นประโยคปฏิเสธก็เป็น doesn't หรือ does not นะครับนะ นักเรียนจะเขียน does not ก็ได้นะครับ does not เขียนยังไงครับ เขียนอย่างนี้ครับ does not นักเรียนจะเขียนว่า he does not like science อย่างนี้ก็ได้นะครับนะ ได้เหมือนกันนะครับ he does not นะครับ อย่างนี้ก็ถูกนะครับ โอเคเอามาดูข้อนี้นะครับ เดี๋ยวต้องเลื่อนอีกทีนะครับนะ ข้อ 3 นะครับ they นะครับ เป็นพหูพจน์นะครับ เป็นพหูพจน์กริยาไม่ต้องเติม s นะครับ They like นะครับ English นะครับ เขาชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับนะเพราะเขายิ้มนะครับนะเขาชอบก็เลยไม่จำเป็นต้องแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ แต่งเป็นประโยคบอกเล่า ข้อที่ 4 นะครับ ทิมและทอม ดูหน้าตาแล้วทำปากอย่างนี้ไม่ชอบนะครับนะทิมและทอมนะครับเป็นพหูพจน์ เพราะฉะนั้นใช้คู่กับ do นะครับ ก็คือ do not หรือว่า don't นั่นเอง แล้วก็นี่เป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็ don't like English ทิมและทอมไม่ชอบวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ชอบนะครับนะ โอเคนะครับ เข้าใจนะครับนะคุณครูอธิบายข้อละรอบเดียวนะครับนะถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็ฟังหลาย ๆ ครั้งนะครับ มาข้อสุดท้ายครับผมแมรี่นะครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแมรี่และเป็นรูปกีฬาต่าง ๆ อย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าวิชา Physical Education นะครับ ก็คือวิชา PE นั่นเอง เขียนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือเขียนทั้งสองอย่างก็ได้นะครับ Mary like นะครับ ต้องเติม s นะครับ อย่าลืมเด็ดขาด เพราะเป็นการบอกเล่าข้อเท็จจริงทั่วๆไป หรือเรียกว่า present simple tense นะครับนะต้องเติม s เสมอนะครับเพราะ Mary ชอบนะครับ ชอบหรือไม่ชอบครับเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะครับนะ Mary หน้าตาอย่างนี้ชอบหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าคุณครูเขียนว่าชอบ เดี๋ยวคุณครูเขียนไม่ชอบให้ก็ไปด้วยนะครับนะเพราะคุณครูไม่ทราบนะครับว่าหน้าตานี่ดูชอบหรือไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบนักเรียนก็เขียนว่ายังไงครับ Mary นะครับ doesn't นะครับ Mary ต้องคู่กับ does นะครับ doesn't หรือ does not นะ แต่ในที่ใช้ doesn't ดีกว่านะครับ Mary doesn't like พอ doesn't like นะครับ อย่าลืมนะ เนี่ย ถ้าชอบเนี่ย Mary like เติม s แต่พอมาเป็น doesn't like s ไม่ต้องเติมแล้วนะครับนะ เพราะหลักไวยากรณ์คือเอา s มาเติมตรงนี้แล้วนะครับ does เนี่ยมาจาก do เติม s นะครับนะ do จะเติม s ทีเดียวเป็น do อย่างนี้ไม่ได้นะครับ do เติม s อย่างนี้ไม่ได้นะครับนะ เพราะหลักการเติม s ของภาษาอังกฤษคือถ้าลงท้ายด้วยเสียงสระต้องเติม es นะครับ เติม es ก็กลายเป็น does เห็นไหมครับ does มาจาก do เติม s นั่นเองนะครับนะ เมื่อเอา s มาเติมตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็ไม่ต้องนะครับนะ ก็เป็น Mary doesn't like PE นะครับ ใส่ PE เข้าไปเลย PE จุดเลยนะครับ แค่นั้นก็ได้นะ ถ้านักเรียนจะตอบว่า Mary ไม่ชอบวิชาพละศึกษา ก็แต่งใหม่เป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ เพราะคุณครูดูหน้าแล้วก็ดูไม่ค่อยออกเหมือนกันนะครับนะว่าชอบหรือไม่ชอบนะคุณครูก็เลยแนะนำให้ทั้งสองประโยคเลยนะครับนะ เอาเป็นว่าทำความเข้าใจตามนี้นะครับนะเพราะคุณครูอภินันท์ไม่ได้ดูเฉลยจากคู่มือครูนะครับนะ ว่าชอบหรือไม่ชอบเอาเป็นว่าคุณครูเน้นการสอนให้นักเรียนทราบถึงหลักไวยากรณ์ก็แล้วกันนะครับนะมารีไม่ชอบวิชาพละศึกษานะครับ แต่งอย่างนี้นะลูกนะ แต่ถ้าแมรี่ชอบวิชาพละศึกษาให้แต่งอย่างนี้ โอเคนะครับ หลักไวยากรณ์ก็แนะนำไปแล้ว ก็เป็นอันว่าจบหน้าที่ 17 นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.